เจอหน้าชนหน้ากูกับมัน
เฮ้ยโอ้โหข้างในก็มีมันอยู่ชั้นสามเหรออีก โอ้ยเอ้ย
เนาะขนาดตอนแข่งทีมชาติมึงขับมอเตอร์ไซค์พาคว่ำเขายังด่ากูเลยไอ้เป็ด
ปืนพี่โกงปืนพี่โกงปืนพี่โกงมาก
ขวาขวาขวา
แล้วไปบอกเขาดีว่ากูกลับมาเล่นเนี่ย partner ก็มีเนี่ยไม่เห็นให้เลยวะ
ได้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 จีได้จีคอยมาไหมผืนห้าได้ไหม
ของอะ ไม่เคยได้อะกูอะก็กูบอกแล้วกูเล่นมากูไม่เคยได้เลยจีคอยอะ
อยู่ครบปะเนี่ยอยู่ครบปะเนี่ย
โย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 
โอเคภารกิจต่อดีกว่าตึงๆ
หลุม
เฮ้ยเยอะนะเยอะนะเยอะนะพี่เอาโกดังมาหนึ่งนะ
ลง mark สี่นะลง mark สี่
เฮียแล้วเมื่อกี้พี่ follow ไว้เป็ด
เฮ้ยอะไร mark หนึ่งด้วย mark หนึ่งด้วยก็ได้ mark หนึ่งด้วยก็ได้
แม่งสามตีแม่งสามตี โอ้ตึง
เป็ด โกดังไม่เจอมันลงขวาหมดเลย
โอเคผมมีปืน
ลงตรงกลางตัวหนึ่งลงตรงกลางตัวหนึ่งลงตรงกลางตัวหนึ่ง
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
เฮ้ยผมได้ผมผมได้เฮียนี่แน่นอน
มีตัวมีตัวมีตัว
โหวินนี่เฮีย
ตัวอีกตัว
ลงขวาสองนะเป็ดระวัง
น้องน้องน้อง
สวยแล้ว
เฮ้ย ติดอะไรอ่ะติดใจ
ฮะ
โกดังข้างๆเรามีป่ะพี่
ไม่เห็น
มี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  โกดังข้างๆเจ็บมาก
เอาข้างๆก่อนมั้ง
น้องน้องน้อง
ตรงไหนน้องตรงไหนน้องเอาเดี๋ยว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 พี่มีเน็ตนะเว้ย
โกดังข้างๆพี่โกดังข้างๆมันน็อกอยู่ตรงกลางอ่ะ ผม reload แล้วนึง
กูเนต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 ไปซ้ายนะกูเนตไปซ้ายนะ
ไปเข้ากลางมาเลย
ผมเข้ากลางนะ มันคานไปขวา เฮ้ย แม่นยังอ่ะกอสักโอ้โหเข้าหัวทุกเม็ดเลยมันมันคานออกข้างนอกพี่
ทำละ
โอ้
เอาเฮ้ย
ยิงจากขนมปังพี่บอย mark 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 สามผม
เป็ดมาทางซ้ายสองตัว
ทุบทันปะ
ชุบไปก่อนเลยพี่ไม่ได้ชุบพี่ไม่ได้ชุบพี่
เดี๋ยวให้พี่บอยเล่นให้
มียาป่ะมียาป่ะอยู่
ต้องเล่นก่อน
ไม่มีไม่มีไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้อันนี้ไปอันนี้ไปเดี๋ยว
มันเห็นพี่แล้วนะ
มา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 
มาแล้วอ่ะตรงตรงคอนน่ะตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ไกลๆตัวหนึ่งเนี่ยแฟดใส่พี่แล้ว
อ่าเรื่อง ผมเล่นซ้ายให้อยู่ผมเล่นซ้ายให้อยู่ผมเล่นซ้ายให้อยู่เห็นแล้วซ้ายอ่ะ
แต่เวฟนะ เดี๋ยวก่อนดีกว่า
ไอ้ชิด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 
ไปแล้วพี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
น็อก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 ตัวชิ้นน็อกแล้วก็ไกลๆกดัง
เวฟนะ
น่าจะมาคอนแล้วล่ะ
พี่ระวังพวกไฟฟ้ามานะพี่ ตรงกลางอ่ะ
อืม
น่าจะมาคอนแล้วนะระวังระวังระวัง ปืนเฮียอะไรวะที่ยิงกู
พันแป๊บพันแป๊บพันแป๊บ
เปิดอะไรขึ้นมาแล้วมันเป็นซิงเกิลหัวงง
ตาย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 
ไอ้ตรงนี้ก็โดดโดดโดดมาโดดมาเคลียร์แล้วเหรอเคลียร์แล้วเหรอ
ใช่เคลียร์แล้วก็ตายเลย
โอเคโอเค ไอ้ตึกอิฐตึกอิฐตึกอิฐไกลเหมือนมันจะค่อยๆขยับขยับขยับมานะ
ขยับขยับขยับ
ขาดแล้วเปล่าขาดแล้วเปล่า
ขาดแค่กระสุนขาดแค่กระสุนกระสุนกระสุนเขียว
เป็ด
ผมมีให้
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ได้ได้ได้เอาแล้วไอ้สัตว์ เอฟ สิบหก ผมเล่นขนมปังนะ
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ mark หนึ่งผมล่าสุดอยู่ตึกอิฐอะแต่มันอาจจะวิ่งไปตรงกลางแล้วนะตรงหน้าเวฟอะ
ผมมองอยู่ ที่ระวังโกดังเก่าเรามานะ
เดี๋ยวพี่ฉีก
มันตายแค่ตัวเดียวที่ขวา
พี่ฉีกขวางนอกให้
น่าจะเหลือสามไอ้วิ่งวิ่งอยู่ตรงกลางพี่ตรงม้าผมเลยตัวหนึ่ง
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าอย่าอย่าเพิ่งซ่านะ
ผมหลบนะมันหัวแตกเหมือนกัน
เออ เฮ้ยได้ได้ละ
เสื้อเสื้อดำล่าสุด
ได้ได้ละ
น็อกน็อกน็อก
สวยหนู ดูซ้ายอยู่ซ้ายยังไม่เห็นใครนะ
ตัวอื่นตัวอื่นยังไม่เห็น
น็อกขวาน็อกขวา
น็อกอยู่ตรง ใช่ตรงกลางขวา
ไฟฟ้าขวาไม่มาวิ่งฝั่งฝั่งเดียวกันก็ได้นะยู
เอ้ยเห็นละ
ซ้ายนะพี่
โปรเจ็บมากตัวหนึ่งขวามือ
อยู่ซ้ายตัวหนึ่งอยู่
ตัวซ้ายเจ็บมาก
ตรงตรงตรง mark ส้ม mark ส้มตัวหนึ่งนะ mark ส้มตัวหนึ่งด้วย
โอเคโอเคผมไหลขวาให้
ไหลไป
ไอไอเวฟมึงเล่นละเล่นอีกละ
อ้อมขวาให้
มาร์คส้มน็อกพี่มีอีกตัวใช่ปะ
สวยโอเค
ได้ ตามเสียงเลยตามเสียงเลย
น็อกอีกตัวน็อกอีกตัว เนี่ยเหลือหน้าผมตัวท้ายแล้ว
ทางทาง mark ส้มใช่ไหม
mark สามใช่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 
โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
แถวหน้าผมนี่แหละตัวท้ายอะ
เออดูใช้ทนายอะ
อยู่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่ใต้นอนเจ็บมากเจ็บมากหัวแตก
เจโด เอาตึงเลยอ๋อ กูไม่ได้ช่วยเฮียเลย
เฮ้ยถุงมือเช้าเก็บดีกว่า
มีปืนกลให้ป้า
เอ้ยมีถุงมือของชาวด้วยเหรอ
มี
ยาน้ำใครเหลือปะ ไอ้น้ำขวดฟ้าขวดฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไหวตีหนึ่งแล้วไอ้
หน้ากระดังหน้ากระดัง
เกือบตายเฮีย
เฮีย
เจ็บมากตัวที่ยิงพี่อ่ะ
เฮ้ยระวังหลังเข้านะเดี๋ยวดูให้ดูหลังให้ดูหลังให้
เลือดหนึ่งเลือดหนึ่งแล้วเลือดผมหนึ่ง
มีเนินล่างซ้ายตรงนี้ด้วยเมื่อกี้ที่พี่มาร์ค
เออเออพี่บอยสวยสวยผมจะมาพอดีเลย
มาแล้วนะกู
เออ
เจอหน้าชนหน้ากูกับมัน
เฮ้ยโอ้โหข้างในก็มีมันอยู่ชั้นสามเหรออีก โอ้ยเอ้ย
น็อกตรงไหนเป็ด
โอ้แม่งคอร์สกันหมดเลยสัส
บ้านอิฐบ้านอิฐชั้นสามชั้นสามอยู่ชั้นสามระวังดาดฟ้า
เอ้ยดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้าบนหัวพี่อ่ะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ฟังผมสองตัวผมรออยู่
เฮ้ยตีนี้อีกแล้วอ่ะตีที่เดินเข้าหลังเราเนี่ยเวฟ
ใช่เหรอ
ใช่
ตรงนี้ตัวหนึ่งมาร์คสามผม น็อกตัวน็อกตัว มีอีกตัวนะ
สาม
ทางซ้าย
ชั้นสามชั้นสาม
ให้เบฟเล่นไปเลย
นี่ผมเจอตัวนี้อยู่
ต้องชุบแล้วป่ะพี่
แป๊บนึงเป็ด ขามมานี่ขามมานี่ขามมานี่เอา
เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลย
เอาไอ้เหี้ยไม่เห็นเลือดโทษที
เอามาให้ตายพอเพื่อเอามาให้ตายพอ
ผมกำลังไปช่วย อยู่ไหนอะพี่
นายบอยเลยนายบอยเลยจะตายจะตายอ่ะนี่ไง
กระจอกไอ้เหี้ย
เออ ตีนี้อีกแล้ว
โทษทีเป็ดพี่ไม่เห็นเลือดว่ะ
ไม่เป็นไรพี่สุดท้ายผมว่า
โฟกัสโฟกัสตัวเองอยู่เมื่อกี้
สุด ไม่สุดท้ายถ้ามันถ้ามันดูอยู่อ่ะตอนพี่จับผมมันก็ลงมายิงพี่อยู่ดิ
อ๋อ ไม่น่าดูหรอกมั้งมันมันเล่นกระจอกอะ น่าจะเป็นคนธรรมดาปะ
อาจจะ
เฮ้ย เอาไหมพี่
นี่เหรอเฮ้ยยิงฟรี
เออเอาเลยเอาเลยยิงฟรี
ดับเครื่องจอดหลังเนิน มันน่าจะเก็บศพดับเครื่องดับเครื่องดิ
ดับเลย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 
ดับช้านะวะ
ไม่มันได้อยู่พี่
เป้า อยู่ด้านบ้านบ้านบ้านฟ้าบ้านฟ้าแมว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 จะล้ม
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ล้มล้ม
ไอตัวที่ยิงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ตัวที่ยิงมึงอ่ะ
ผมเนี่ยซ้ำนะ
อยู่ขวาแล้วนะขวาสโมกขวาสโมกเออมาล่องล่องกลางๆหน่อย
ขวาขวาซอกบ้านฟ้า นั่นแหละนั่นแหละปาเข้าไปในซอกปาเข้าไปในซอก
เออได้ได้ได้นั่นแหละ
ไม่ถึงเหรอ สวย
ซ้ำนะพี่
เฮ้ยในในในไอ้นี่มีขวาได้เออหน้ามึงอะมี
ข้างในหรือข้างนอกอะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ได้ซ้ำตัวที่พี่บอยยิงน็อกนะ อันนี้มึงลาดนะ
อันนี้พี่ซ้ำ
สวยนี่พี่บอยซ้ำละ
บนเขาวิ่งพี่ เหมือนในบ้านมีตัวหนึ่ง
มึงเล่นในบ้านได้ปะเดี๋ยวพี่เอาเข่าให้
แป๊บสิ
ครับพี่
พี่ชาร์จเข่าเลย เขาน็อก เขามาทำท่าว่าเราจะชาร์จในบ้านไม่มีแล้วเอ้ยมีมี ตายหมด
สวย
เฮ้ยตึงไปหรือเปล่า
ธรรมดาน้องไอ้เฮียตำนานก็คือตำนานปะวะไอ้สัตว์
ขนาดนี้ลงแข่งดีกว่ามั้ง
ไอ้เฮียเล่นทุกวันก็คือไม่ได้เกิดบอกแล้ว
ลงตึงกันลงแข่งดีกว่ามั้ง
เฮียเดี๋ยวเด็กมันร้องกันละงมโอ้ยเฮียพี่เขาไม่ได้เล่นเป็นปีทำไมเขายังโหดไม่อยากแบบ
ไม่ ก็ตึงขนาดนี้ลงแข่งดีกว่ามั้ง
ให้เด็กมันจะพูดไง
ไม่ก็ลงแข่งดีกว่ามั้ง
เฮ้ยเฮียนี่ก็หาเรื่องตลอด อยากได้มากๆทักหาทุกวัน
<laughs>
<laughs> สัตว์
เหงาอะดิพี่ไว้ผมเป็นพี่ใหญ่คนเดียวไม่ได้ พี่ก็รู้ผมเกรียนไอ้เฮียจะไปไปพูดสาระกับน้องๆมันก็ยาก
โอเค
มันขนาดนี้แข่งดีกว่าวะ
ไป
ตึงเกินนะครับ
อันนี้วงอะไรวะวงสองต่อไปวงสามวงสามไม่เจ็บ เกาะ
พี่
มีเกาะเต็มปะข้างในอ่ะไอ
จำไม่ได้พี่
แต่เดี๋ยวพี่ไปดูมันเกาะมันครึ่งเดียวเองไงจริงๆมันก็เล่นได้แหละ
ก็เราให้เราให้เด็กๆไอ้นี่มาเยอะพอแล้วพี่ มันก็ถึงเวลาหรือเปล่า ขอบคุณครับ โอ้พอดีเลยแก้วอย่างเงี้ยกำลังพอดีเลย
อืม พอละ
พี่บอยพีเนี่ยไอ้โบไอ้โบไม่เล่นนะดิมันจะเป็นก็คือถ้าพี่บอยเล่นก็จะมีเราเนี่ย พี่บอยพีไอแมนไอเวฟ แต่ตอนนี้เด็กๆในช่องพี่บอกกันเต็มแล้ว ตำนานกลับมาแล้วดิ
คมมากเขาว่า
นี่เออ พี่ก็รู้
ไม่รู้
พี่รู้ พี่รู้ใช่ปะล่ะ โอ้โหไอเว็บโอ้ไม่ต้องแล้วเว็บ พี่เขาไหว
ไม่ไม่พี่ step พี่มันแพรวพราวอยู่แล้วการขับรถ
มันมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเพราะเดี๋ยวพอตอนเขายิงมามันหลบได้พอดี
อืม ขนาดตอนแข่งทีมชาติมึงขับมอเตอร์ไซค์พาคว่ำเขายังด่ากูเลยไอ้เป็ด อีเหี้ย
เราก็เอาเรื่องนั้นไม่ต้องพูดถึงได้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ขับแท้ๆบอกกูขับ
เรื่องนั้นเราก็ไม่ต้องพูดถึงได้ไหมล่ะ
เฮ้ยทำไม airdrop มัน drop นอกวงแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้อ๋อในวงนี่ ไกลว่ะไกลเกินจะไปเอาว่ะเนอะไกลปะวะเป็ด
ไม่ไกลอยู่ที่ใจ
แต่ของ airdrop กับไม่รู้มันคู่กันปะ
อืม
เมื่อกี้ที่เห็นประมาณนี้มั้ง พี่ไปเอา airdrop นะไอเว็บ
ครับพี่
แต่แต่เออแต่เพื่อนเพื่อนของเพื่อนผมอีกทีเขายังไม่ได้อธิบายนะ
อ่า
เขาลืมอธิบายหนึ่งอย่างว่าไอ้ที่เขาจะไปทำที่การลงทุนของเขาอ่ะพี่
เออ
เขาอาจจะไปลงทุนกับเพื่อนพี่ที่ที่พี่บอกว่าเขาแค่โปรยเงินแล้วก็นั่งจิบน้ำไวน์รอปันผลนะ
อ๋อใช่เหรอ
เออ
ทำไมเหี้ยนั้นไม่เห็นเล่าให้กูฟังเลย
<laughs> ท้องเขาอาจจะไม่ค่อยว่างหรือเปล่า แต่ไอ้ลงแต่จริงๆคือที่ทำที่ว่านี่คือก็ไม่ได้ทำอะไรแบบ ขนาดนั้นนะแต่แค่ทำให้เป็นรูปเป็นร่างอ่ะ
อ๋อ
เจอไหมได้ไงไอ้ดับเนมา เฮ้ยมอไซค์ดับเหรอวะกลางเมืองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผู้ใดนี่
บัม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 
โอ้ปืนเหี้ยนี่อีกแล้วว่ะพี่เล่นไม่ได้ว่ะเป็ด
มีอีกตัว
อะไรพีเก้าศูนย์เหรอ
เออ มันก็ดีแต่มันก็ไม่ก๊อตขนาดนั้นปะกระสุนมันน้อยอ่ะ
ปืนก๊อต อุ้ยพี่ลองคิดดูปืนที่ไม่ดีดแรงและเร็วขนาดนั้น
มัน drop มัน drop ในเกมปะไอ้มัน drop ในแข่งปะ
ใน ในในแข่งอะยังไม่ drop ผมว่ามันไม่มีทางเอาเข้าเว้ยถ้าปืนที่อยู่ในแข่งโคตรโกง
เอ เหรอ
ใช่มันโกงเกินไป ยิงไม่รู้ตัวนะเว้ยพี่แล้วยิงแบบสองร้อยเมตรคือชิวๆเลย
แต่มันไม่แรงเนี่ย
แรงมันแรงกว่า เอ็ม สี่ อีกที่พี่ถืออีก
ได้ ถ้าเป็ดจะพูดขนาดนี้ พี่จัดให้
แต่พี่แค่เสียงปืนมันเบา
ถ้าแค่เสียงปืนมันเบาแต่ปืนมันแรงกว่า
เฮ้ย
เอ็ม สี่ อีก อะไร หัวฟาด
คนอยู่ตามเส้นผมเลยนะพี่บอย
เฮ้ยตามเส้นผมเลยเหรอ
ตามเส้นผม
เล่นไงอะเป็ดเวลาเล่น
จะพูดว่าไงเดี๋ยวปืนมันไม่ดีดอะพี่ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงวะคือปืนมันไม่ดีดอะ ปืนมันแค่แอบสายนิดหน่อยอะเอาไงพี่เจอมันระยะไหนอะตัวมันเล็กแค่ไหนมันซัดเลย
ใช่เหรอ
เออ ผมว่าโดน ระเบิดชุดเดียวตายหาย เฮ้ยเวฟมึงจะเอาหมดเลยไง มึงให้พี่กูเอาปืนได้ลองมั้งเหอะ พี่ได้ยิงทิ้งหมดแล้ว
<laughs>
มีอีกปะ
มีอีกพี่มาผมมาผม
มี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 
เฮียเฮียบ้านนี้มีคนมาเนี่ย
ไอชุดชุดหมีขาว
นอกวงด้วยพี่นอกวงด้วยไปเอาได้นะ บ้านนี้ไม่น่ามีพี่ถ้ามีมันตัดไอ้เหี้ยเว็บตายนานแล้ว
มันกลัวผมอะดิ
เด็ดเอ็งแผ่รังสีเหรอเอ็งแผ่รังสีเหรอ
ผมตั้งโล่แล้ว เฮ้ยมันยังมีอีกอยู่เลย
ตีกันอยู่สองเต้
ตรงไหนตรง mark เลยเหรอหรือตรงกราฟ
ที่ลายที่กราฟที่กราฟกราฟเหลืองอะ
ลายเหลืองพี่ครับเหลือง
พี่สามารถไปจอดเนินซ้ายก็ได้นะเนินซ้ายมุมเนี้ยแล้วพี่จะไปเดินช้อนมันก็ได้เหมือนกันแล้วแต่
ใช่ มันน่าจะวนไปทางพี่ผมดูผมดูขวาให้อยู่
เออใช่มันจะวนมาทางพี่เพราะมันตีขวา
บ้านมีคนไหมเนี่ย
บ้านไม่มีอยู่บนเขาหมด เนี่ยมันต้องมันต้องวิ่งหนีวงมาแล้วนะ
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งพี่มาร์คสามผม
ดูได้ บ้านไม่มีบ้านไม่มี แต่หน้าพี่อะล่าสุดอะสองตัว
โป่งเลยนะซ้ายเนี่ย
มันก็อาจจะวิ่งขวาบ้างแต่ขวามีแน่เว็บดูอยู่
โป่งจัดเว็บมันไปขวาหมดเลย
ผมมองอยู่มันน่าจะเดินต่ำไปอ่ะเฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้วหน้าผม
นี่ไงหน้ามึงอะ
ตรง mark ผมเลย
มีคนขับรถอยู่ข้างล่างวงล่างสุดเลยเว้ย
เอาผมนะเอาผมนะ
ผาผาพี่บอยผาผา
ว้ายดีใช้ดี
อยู่ผา
ผมเดินถอยมาให้พี่ช่วย มันมีคนจอดมันมันมีคนจอดแต่เนินเนิน
ไหนไหน
mark ผมตัวนึง
อืมเชี่ยกว่าจะโดนไอ้สัตว์
สวยครับ นี่นี่มีอีกพี่ตรง mark สาม mark สาม
คือคือมันไม่ต้องดึงอะแต่มันกะต้องคุมสายไอ้เป็ดใช่ปะ
ใช่พี่มันไม่ต้องดึงเออคุมสายนิดเดียวอย่าไปดึงปืนพี่เนี่ย
โอเคโอเคแล้วเมื่อกี้กูดึงซะไอ้สัตว์
โอ้ดึงไปยิงตีน
เฮ้ยมาหน้าผมละ ใต้ใต้ตีนผมตัวหนึ่งพี่ชุดใหม่แล้วก็ mark สามตัวหนึ่ง
ดูใต้ขวาไหมคุณดูใต้ซ้ายให้
ใต้ของ น็อกน็อกพี่น็อก เฮ้ยไม่น็อกหรอนึกว่าน็อก
ขวาขวาให้บอยที่ mark เลยผาแหละนั่นแหละผาแหละ
ขวาผมยังมีอีกตัวหนึ่งผมแฟดให้ถ้าพี่จะเล่นอ่ะ
ไม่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 เล่นไม่เล่น ลงไปไม่คุ้ม
ความยาแบบว้ายลูกอะไรอ่ะ
ขวา
เฮ้ย report ได้พี่สวย
แปด
แล้วก็ใต้ใต้ตีนผม
นั่นแหละเอาละพี่ไหว ปืนพี่โกงปืนพี่โกงปืนพี่โกงมาก
ขวาขวาขวา สวยพี่ แล้วก็อยู่นี่พี่ mark สามผมล่าสุด
เออ แอบเนียนขึ้นมาแล้วเปล่าวะ
หึ
เฮ้ยใต้ตีนพี่อ่ะเจอ ปืนพี่โกงพี่บอยปืนพี่โกงมาก
คุย อีเหี้ย ควยตัวเดียวด้วยไอ้สัตว์
ตัวกระเด้งเลย
โอ้โห
กำลังตึงเลยกำลังกำลังกำลังจะแบบ ใกล้เกือบเกือบจะได้แอคแล้วเมื่อกี้ไอ้เฮียแม่งตัดบทพี่กู